สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธนูทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเมเม่นะคะมาดูดวงให้คุณนะคะ เป็นดวงความรัก รายเดือนนะคะ กันยายน 2563 เลยนะ วันนี้นะคะ ไพ่มี3ตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยไพ่ร่วงลงมาเยอะมากๆเลย มันอาจจะเป็นการทำนายที่ยาวหน่อยนะคะ ก็ แจ้งเตือนไว้ก่อนนิดนึง เมย์ขออ่านในส่วนของคน ที่มีคนคุยนะคะ มีประเด็นนะคะ แต่ว่ายังเป็นสถานะโสดอยู่เนาะ คุณธนูคะ เดี๋ยวเกริ่นนิดนึง ถ้าเกิดว่าท่านไหนความรักลงเอย happy ending ไปแล้วไม่ต้องดูไพ่ ยิปซี นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณสับสนนะคะ เพราะว่าไพ่เดือนสิงหาคมเนี่ยมันเป็นไพ่ที่แบบดีมากๆเลย ซึ่งคุณธนูหลายๆท่านเนี่ยได้ลงเอยกับแฟนกับคู่ไปแล้วเนาะ ดังนั้นก็ถ้าไม่มีปัญหาความรักก็อย่าดูไพ่ยิปซีนะคะ เดี๋ยวจะทำให้คุณสับสนนะ อันนี้เป็น energy สำหรับคนที่เขายังมีประเด็นกันอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณธนู ตอนนี้เนี่ย คุณคุยกับ คนคุยคุณคนเดียวหรือเปล่าคะ หรือว่า คุณมีการพูดคุยกับคนอื่นอีกด้วยหรือเปล่า อันนี้เมย์ถามดูนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนที่มีคนคุยมากกว่า1คนอ่ะ ช่วงนี้ energy ไม่ค่อยดีเลยนะคะ คือในกรณีที่คุณยังโสดอยู่อ่ะ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะคุยได้หลายคนอ่ะนะ แต่ว่า มัน เมย์ต้อง ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราให้สถานะคนคุยกับใครแล้วอ่ะแล้วการที่เราคุยกับอีกคนนึงด้วยอ่ะ บางทีมันก็อาจจะดูวุ่นวายในชีวิตนะคะ มันดูเชิงว่าเหมือนมีโลกหลายใบอ่ะ มันจะทำให้เป็นปัญหานะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาจริงๆแหละ เนี่ย คือคุณก็จะสุขก็ไม่สุขนะคะ คือมันไม่ได้ happy เลยนะ มันเป็น10มันเป็น9ถ้วยนะคะ ขออภัย ที่กลับหัว มันหมายถึงว่า คุณไม่ได้มีความสุขกับการที่ มีคนคุยมากกว่า1คนค่ะ อันนี้เมย์ขออนุญาตอ่านในกรณีที่เป็นเกี่ยวกับการมีคนคุยหลายคนก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเมย์จะอ่านในกรณีที่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งเนาะ ค่ะ คือ energy นะคะ บทสรุปความรักอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณ เก็บ ช้อยไว้หลายช้อยอ่ะนะ แล้วมันทำให้คุณเองอ่ะ ต้องมีการดีเลย์ความสุขสมหวังในชีวิตรักอ่ะนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึก จะต้องเสียใจจากการที่เดินจากใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้เลือกไปเนี่ยนะคะ ตอนนี้ที่คุณมีความทุกข์อยู่อ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณอ่ะ ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเลือกใครอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่ง The Sun น่ะมันรอคุณอยู่เนี่ยเมย์อ่านให้อย่างนี้เลยนะ ก็ที่มันมี The Sun ขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งในคนที่คุณคุยด้วยอ่ะมันมีคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะ เนี่ยมันเป็นไพ่ สองถ้วยแล้วก็ไพ่ Queen of Cups นะคะ ซึ่งคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยหนึ่งในนั้นน่ะเขาเป็นคนที่แบบว่าพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณ แล้วเขาก็ยังเป็นคู่แท้ของคุณด้วยเป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ ซึ่งจริงๆแล้วในใจของคุณอ่ะคุณรู้ว่าใครรักคุณจริง แล้วคุณรู้ว่าคุณรักใครนะ แต่เมย์ไม่ทราบว่าทำไมคุณถึงยังเก็บเอา เนี่ยค่ะ energy ของคน 2-3 คนเอาไว้กับตัวคุณ แล้วคุณก็เป็นทุกข์ซะเองอ่ะ จะมีความสุขก็สุขไม่สุดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ชัดเจนนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ เนี่ยสี่เหรียญเก็บกอดเอาไว้หมดเลยนะ หลายอย่างมาก แล้วก็ มี energy ของการเสียใจที่ต้องจากลา ต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ energy ของสิ่งที่ควรจะมาความสุขที่ควรจะมา แต่ว่าต้องล่าช้าไปนะคะ เนื่องจากไอ้แปดคาถานี้มันกลับหัว นะคะ ก็ อ่านให้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคนที่มีคนคุยมากกว่า1คนเนาะ เพราะว่าเมย์ไม่ค่อยชอบ energy พวกนี้เท่าไหร่ ถ้าเมย์จะขออ่านในกรณีที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคนคุยหลายคนนะ มันก็คือตอนนี้คุณธนูคุณกำลัง อาจจะ ให้ความสำคัญกับ เรื่องของงานหรือว่าเพื่อนฝูงหรือว่าสังคมของคุณน่ะมากมากไปกว่าความรักนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณก็ไม่ได้รู้สึกเติมเต็มนะ คุณอาจจะทุ่มเทเวลาให้กับการงานของคุณแบบ เอียงไปเลยอะนะ โดยที่ว่าเรื่องของคนรักเรื่องของความรักคุณไม่ได้ให้เขาแบบให้มัน balance อะนะ ซึ่งมันควรที่จะสามารถ balance ได้ แต่คุณก็ไม่ได้ทำตรงนั้น คุณกำลังแบบว่าหลั่นล้าเกี่ยวกับ ถ้าว่าไม่ใช่คุณกำลังประสบความสำเร็จงาน แล้วคุณอยากไปทุ่มเทกับงานจริงๆ ให้มันเสร็จให้มันสมบูรณ์ perfect อะ ก็คือแบบคุณอาจจะแบบกำลังติดเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่ายังติด อะไรบางอย่างที่ตัวคุณ enjoy อยู่ฝ่ายเดียว โดยไม่ได้ include แฟนคนคุยเข้าไปด้วยอะนะ เหมือนเขาแบบ อยู่แบบถูกแบบ keep out ออกไปอะนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวคุณก็ได้ที่คุณอาจจะติดธุระติดอะไรอยู่อย่างนี้นะ ตัวคุณก็เป็น energy 9ถ้วยกลับหัวนะ 9ถ้วยถ้าตั้งตรงมันหมายถึงว่ามีความสุขดีนะคะ ชีวิตดี การงาน ความรัก แต่ว่าพอมันกลับหัวมันหมายถึงว่าก็ไม่ได้มีความสุขนะ กับการที่ไม่ได้ให้เวลากับคนรัก แล้วก็ทำให้ความรักมันแบบ เหมือนกับต้อง delay ความ happy กันออกไปอ่ะ เหมือนไม่ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆกับ มันควรจะเป็น The Sun นะคะคือความรักมันควรจะสดใสแล้วอ่ะในคุณธนูหลายๆท่านที่เขาแซงหน้าคุณไปแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมเขาลงเอยกันไปแล้วเนาะทีนี้ตัวคุณมันกลับกลายเป็นว่าต้องมา delay ความ happy อ่ะเพราะว่าคุณ ยังไม่สามารถตัดสิ่งอื่นจากชีวิตคุณได้คืองานหรือว่าเพื่อนฝูงหรืออะไรญาติพี่น้องอะไรที่แบบมาดึงเวลาของคุณไปอ่ะนะคะมันทำให้เกิดพลังงานของแบบ รักพี่เสียดายน้องอ่ะแบบว่า อยากทำงานก่อนอยากไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนอยากอะไรอย่างเงี้ยนะคุณไม่ตัดใจไงเพราะว่ามี energy ของความแบบเสียดายอยู่อะนะที่จะให้เวลากับคนรักคุณเต็มที่อะนะคะในส่วนที่เขารอคุณมาตั้งนานแล้วเนาะคุณธนูถ้าคุณธนูท่านไหนได้ฟังคำทำนายของเมย์มาตั้งแต่เดือนมิถุนาเนี่ยจะทราบเลยว่า คุณทำให้ทางฝ่ายเนี้ยเขารอมา หลายเดือนแล้วนะเขาก็รักคุณมากนะคะตัวเขาเองเนี่ย เป็น Queen of Cups นะแล้วก็เป็น Two of Cups ให้กับคุณนะคุณเองรู้ในจิตใต้สำนึกของคุณจริงๆอ่ะคุณรู้ว่าคนคนนี้ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาคือคู่แท้ของคุณคุณก็ขาดเขาไม่ได้นั่นแหละ คุณก็ไม่เคยที่จะแบบเอาใจออกห่างเขาเลยนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไปทำงานไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าแต่คุณก็ไม่เคยที่จะตัดเขาออกจากชีวิตประจำวันของคุณอะไม่ว่าคุณจะตื่นนอนอยู่หรือว่าคุณจะนอนอยู่คุณก็ฝันถึงเขาอะไรแบบเนี้ยคุณรู้อยู่ว่าคนนี้คือคู่แท้อะ แต่ว่า ความ stubborn ของคุณอะความ มีองค์ของคุณความดื้อของคุณความมี passion ความจะต้องทำอะไรให้สำเร็จจะต้องทำตามที่ฉันขั้นตอนที่ฉันว่าไว้1 2 3 4ก่อนอะ เรื่องรักเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวขอทำงานก่อนขอลุยงานก่อนมันเลยทำให้แบบอีกฝ่ายนึงเขาก็ต้องรอคุณไปอีกอะนะคะแต่ energy ของเขาไม่มีอะไรเลยนะ เมย์ลืมบอกไปว่าเขาไม่รู้นะคะเขาไม่ได้กระทบกระเทือนนะในส่วนของเขาเองอะเพียงแต่เอาคำอะมันเลยกลายว่าคุณก็เลยยังไม่ได้มีความสุขไงนะส่วนแฟนของคุณอะเขา happy ดีนะคะเขาไม่ได้กระทบกระเทือนเรื่องที่ว่าคุณทำงานหรือว่าคุณไปติดเพื่อนอะไรนะเพราะว่าเขารักคุณด้วยใจจริงๆไงอะไรก็ยอมอะประมาณนี้นะ ก็ อยากฝากนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุยหลายคนอยู่นะก็ให้เลือกคนที่คุณรักนั่นแหละนะคะให้มันจบให้มันเร็ววันตัดสินใจนะเพราะว่าการคุยหลายคนมันก็ทำร้ายใจของคนหลายๆคนรวมทั้งใจของตัวคุณเองด้วยนะคุณเองก็ไม่ได้มีความสุขเนาะอันนี้เมย์ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะคะก็ ถ้าตัดสินใจได้นะคะแบ่งเวลาได้นะคุณก็จะมีชีวิตรักที่มันมีความสุขเป็นเดอะซันนะคะทีนี้เมย์ขอพูดนิดนึงว่า Energy สามารถสลับข้างกันได้นะคะสำหรับคุณธนูที่ดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ใช่นะฉันไม่ได้มีกิ๊กนะแฟนฉันต่างหากนั่นแหละค่ะมันสามารถสลับข้างกันได้นะคะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขออ่านใน part ของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือคนที่คบกันมานานๆแล้วนะ สำหรับคนมีคู่นะคะคุณธนู คุณน่าจะยังเคลียร์งานไม่เสร็จนะเป็นคุณธนูที่ ยังคงติดอยู่กับหน้าที่รับผิดชอบอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะหรือว่ามันอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณ อาจจะกำลัง มีความสุขนะในการพัฒนาตัวเองในการทำงานในการ อาจจะเป็นการ สังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อน เก่าของคุณหรือญาติพี่น้องครอบครัวของคุณนะคะ จนทำให้คุณขาดการ balance เอาใจใส่ในส่วนของ สามีหรือภรรยาหรือว่าคนรักนะคะแต่ว่าตัวเขาเองไม่ได้มีปัญหากับ การที่คุณไม่ให้เวลาเขานะเขาเข้าใจคุณนะคะเขาพร้อมที่จะยอมรับทุกอย่างเลยนะเขาเป็น Queen of Cups นะแล้วก็ยังเป็น สองถ้วยให้กับคุณด้วยเขาคือคู่แท้คือ soulmate ของคุณนะคะ แล้วก็เขาเข้าใจคุณทุกอย่างเลยเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยนะสำหรับคนรักเพียงแต่ว่า ตัวคุณต่างหากล่ะที่รู้สึกว่าการที่คุณไป off balance การที่คุณให้เวลาไปกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตรักมากเกินไปอ่ะคุณกลับไม่มีความสุขคุณกลับคิดถึงแฟนคิดถึงสามีหรือภรรยาตัวเองบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณต้องเดินทางไปทำงานไปอะไรอย่างนี้ไกลๆก็ได้นะคะประมาณนี้เลยทำให้มีเวลาให้กับเขาน้อยลงแล้วคุณก็คิดถึงเขาอะนะ คือตัวคุณอะคนไหนที่ยังเคลียร์งานเคลียร์อะไรไม่เสร็จนะคะมันมี energy เนี่ยของการที่ว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างอะตอนนี้คุณอาจจะกำลังทำงานหลายอย่างอยู่ก็ได้นะคะคุณธนูเนี่ย1 2 3 4 4เหรียญคุณถือกอดไว้หมดเลยนะแล้วคุณก็ไม่สามารถจะตัดใจจากหน้าที่รับผิดชอบภาระงานอะไรของคุณได้เนี่ยนะคะมีไพ่ของแห่งความเสียดายนะอันเนี้ยไม่ใช่เสียใจหรอกเสียดายอะรักพี่เสียดายน้องอะค่ะไม่สามารถตัดอะไรไปได้เลยเลยทำให้แบบไม่มีเวลาให้กับแฟนไงแล้วตัวเองก็นอยเองคือเนี่ย มีความรู้สึกว่าการที่ว่าจะได้ happy กับแฟนได้ให้เวลากับแฟนได้มาเจอแฟน มันต้อง delay ออกไปอ่ะมันเป็นแปดคทากับหัวแล้วก็ energy ดีๆมันรออยู่ความรักที่มัน happy มันรออยู่จริงๆหลายๆท่านอ่ะเขา happy ไปแล้วตั้งแต่สิงหานะแต่คุณธนูบางท่านที่ไม่อ่านให้ตอนเนี้ยคือคุณยังติด คุณยังไปงกอยู่อ่ะถ้าพูดตรงๆเหมือนกับว่าถ้าคุณทำงานหลายอย่างคุณก็ยังแบบฉันไม่อยากตัดไอ้ตรงนี้ทิ้งฉันจะต้องทำตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนที่แบบจอมวางแผนอยู่แล้วไงในเรื่องงานคุณ บริหารการทำงานของคุณเนี่ยมันแบบให้เท่าที่ ความสามารถของคุณจะทำได้คือคุณบ้างานว่างั้นเถอะคุณอยากประสบความสำเร็จมากๆอะนะคะ คือ ตอนนี้ความรักมันก็เลยต้องเหมือนกับเป็นเรื่องรองลงมา ส่วนคู่ไม่มีปัญหาอะไรเลยยอมรับเข้าใจยอมทุกอย่างนะสนับสนุนด้วยแต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่รู้สึก อยากที่จะอยู่กับแฟนแล้วก็ไม่ได้อยู่อะประมาณนี้นะคะมันก็เป็น energy ดีๆนะ อันนี้สำหรับคนมีคู่เมย์ไม่อ่านมือที่3นะคะเนี่ยถ้าตีความมือที่3ก็ตีได้เนาะแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะคะ เมย์อ่านไปแล้วในกรณีคนโสดนะก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อะ ตอนนี้คุณเอง <laughs> คือคุณอึดอัดใจนะคะแล้วก็อยากที่จะตัดคนคนนั้นทิ้งก็เกิดอาการแบบเสียดายอะนะคะจะเก็บเอาไว้หลายๆคนอะไรประมาณนี้ไม่ดีนะคะถ้าแต่งงานแล้วไม่ควรที่จะไปคบซ้อนนะคะก็ มันเป็นการดีเลย์ชีวิตคู่ที่มันสมบูรณ์แบบอะค่ะนะควรที่จะเลิกนะคะถ้าเกิดใครที่ทำอะไรแบบนี้อยู่เนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ energy สลับข้างกันก็นะคะแฟนคุณธนูบางท่านอาจจะกำลังแบบ มีการไปคุยกับคนอื่นแล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาให้คุณอะไรประมาณนี้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็เลือกคุณแหละนะคะเพราะคุณคือคู่แท้ของเขานะประมาณนี้ค่ะสำหรับไพ่ในเดือนเมย์จะมีไพ่โป๊กเกอร์ให้3ใบนะคะ ค่ะ ก็ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีความสุขนะความสุขใน ชีวิตอะนะหรือว่าจะสำเร็จงานนะ ในที่นี้น่าจะหมายถึงงานนะคะอันนี้มันเป็นแบบความประสบความสำเร็จเนาะ อันนี้ก็คือความเป็นอยู่ที่สุขสบายชีวิตที่คุณธนูอยากมีอ่ะแบบ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ มีเงินทองมีบ้านมีรถมีทุกอย่างที่มันเหมาะสมพร้อมที่จะมีครอบครัวถ้าคุณอยากจะได้ความสุขดีๆแบบนี้คุณก็จะต้องแลกมาด้วย หยาดเหงื่อแรงกายของคุณนี่คือไพ่แห่งการฝ่าฟันอุปสรรคการทำงานการเหน็ดเหนื่อยอะนะคะก็อีกนิดเดียวค่ะ เคลียร์งานตรงนี้ได้ก็คุณก็จะประสบความสำเร็จเนาะแต่ก็ในระหว่างนี้ถ้าคุณรู้สึกอยากจะ ให้เวลา ได้มีความหวานชื่นกับคนรักอ่ะคุณก็ควรที่จะแบ่งเวลานะคะก็คือทำ life balance ของตัวเองให้ได้เนาะ ตัวมาเจอไม่ได้ก็วิดีโอคอลคุยกันอะไรแบบนี้อันนี้เมย์ก็แนะนำนะคะถ้ากรณีแต่งงานแล้วแล้วก็แบบกลับบ้านดึกหรืออะไรก็ในระหว่างวันคุณก็อาจจะวิดีโอคอลหาแฟนก็ได้หรือทำช่วงเวลาที่มันมีให้กันได้ให้มันคุ้มค่าที่สุดอะค่ะคุณก็จะมีความสุขนะซึ่งเมย์เอาใจช่วยนะคะขอให้คุณได้เคลียร์อุปสรรคงานการอะไรของคุณให้คุณประสบความสำเร็จเร็วๆนะเอาใจช่วยนะคุณจะได้ มีแต่ไพ่ดีๆแบบนี้นะเป็น The Sun Two of Cups นะแล้วก็ เป็น9ถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็3ถ้วยแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นการเฉลิมฉลองกับคู่ของคุณอะ ไม่ใช่ว่าไปเฉลิมฉลองกับคนอื่นอะนะคะขอให้ energy ดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณธนูเร็วๆแล้วกันนะคะสำหรับคุณธนูท่านไหนที่ยังไม่เสร็จงานเสร็จอะไรนะคะ ค่ะไม่ขอคำแนะนำ Angels 1ใบค่ะ จริงๆอะถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่3อะหน้าไพ่มันดีนะมันน่ารักนะคะเพราะว่า ทั้งคู่ของคุณนี่คือเขาเข้าอกเข้าใจคุณดีมากนะแล้วตัวคุณเองก็คือคิดถึงแฟนนั่นเองนะ หน้าไพ่แบบนี้ Love yourself first นี่อาจจะหมายถึงคุณธนูท่านไหนที่แบบ กำลังแบบว่าทำเพื่อคนอื่นมากไปอ่ะนึกออกไหมคะที่เมย์หมายถึงว่าอย่างเรื่องการงานกิจการงานอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะทำเพื่อบริษัทมากเกินไปโดยที่คุณลืมที่จะเอาเวลามาแบ่งให้กับ ชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยอ่ะ Angels ก็บอกว่าให้รักตัวเองให้สนใจเรื่องของตัวเองก่อนนะคะคืออย่าไปทุ่มเทกับงานจนลืมชีวิตคู่ชีวิตส่วนตัวนะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขออีกใบหนึ่งแล้วกัน เนี่ย give your relationship a chance ก็หมายถึงว่าให้เวลากับ ความรักความสัมพันธ์ด้วยให้ควบคู่กันไปกับการทำงานการดำเนินชีวิตประจำวันด้านอื่นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ขอให้ คุณสามารถเคลียร์อุปสรรคเคลียร์งานอะไรให้มันเสร็จเร็วที่สุดนะคะก็จะได้มีความรักที่ดีๆนะคะเหมือนคุณธนูท่านอื่นๆที่มีความสุขแสงหน้าไปแล้วนะวันนี้เมย์ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ คุณธนูท่านไหนที่ฟังคลิปไปจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามเมย์ก็รบกวนกดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้รับชมคลิปทันทีที่เมย์ลงเนาะแล้วก็ฝากร้านหินมงคลของเมย์นะคะหินมงคลชโยนะคะจะมีอยู่ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะก็ดำเนินธุรกิจมาเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยประมาณ25ปีแล้วนะคะเป็นของคุณแม่แล้วก็ พี่สาวก็เปิดร้านนะคะที่ประเทศอังกฤษนะเมย์ก็เคยมีโอกาสไปช่วยงานแล้วก็ ตอนนี้เมย์มาเปิดเนี่ยที่เป็นร้านหินมงคลชโยเนี่ยเป็นร้านของเมย์ส่วนตัวเองนะคะคือเมย์เพิ่งเปิด2ปีนะคะยังไงก็ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เมย์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ